เอาตัวเองดีกว่าแต่ว่าอาจารย์คิดว่าอาจารย์คงไม่ได้ให้คำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะแต่ว่าเพราะเด็กทุกคนต่างกันแล้วก็มิติทางครอบครัวของทุกคนต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าแต่ละ
อืม
family เด็กแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการที่ต่างกันเขาอยู่ใน environment ที่ต่างกันถึงจะทำให้เขาเป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราอยากจะให้เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างคือเราต้องมาดูว่าสิ่งที่เราต้องการให้ลูกเป็นซึ่งลูกคุณปรีมอาจจะไม่เหมือนลูกดิฉัน ดิฉันอาจจะต้องการให้เขาเป็นแบบกอคุณปรีมอาจจะอยากให้เขาเป็นแบบขอในบริบทของครอบครัวที่ต่างกันนะเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าความเข้าใจครอบครัวเราเองความเข้าใจในลูกของเราเนี่ยสำหรับอาจารย์อาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างอื่นเนี่ยสำคัญน้อยกว่านั้นนะคะแล้วก็
อืม อื ม อืม
ถ้าจะเลือกโรงเรียนเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์ก็จะเลือกโรงเรียนที่มันฟิตกับตัวอาจารย์เองหนึ่งจะต้องอย่างอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์คิดว่าหนึ่งต้องไม่ไกลบ้านจนเกินไปคือโรงเรียนที่ดีที่สุดอาจจะอยู่1ชั่วโมงจากบ้านดิฉันอะไรเงี้ยแต่ดิฉันก็อาจจะไม่เลือกโรงเรียนนั้นเพราะว่าดิฉันคิดว่าเวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่ไม่อยากจะเสียเวลาอยู่ในรถอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าโรงเรียนที่เป็นลักษณะอย่างเช่นบางคนชอบโรงเรียนที่กินนอนอะไรเงี้ยลูกของดิฉันก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่อาจจะไม่ใช่
อืม ค่ะ
option นะเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่ามันไม่มีคำตอบที่ดีที่สุดแต่คือเลือกโรงเรียนที่ตอบโจทย์ลูกของเราดีที่สุดเพราะลูกยังไงก็ตามเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีความสุขเนี่ยยิ่งมีความสุขยิ่งสนุกยิ่งอยากเรียน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อยากให้ลูกอาจารย์อยู่ใน environment ที่เขา happy มีความสุขนะเรื่องอื่นๆเราขัดเกลาเขาได้แต่ว่าถ้าเขาอยู่ใน
ค่ะ
environment ที่เขาไม่ happy ไม่มีความสุขมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเขาจะไม่มีพัฒนาการเรียนรู้ก็จะไม่อยากจะเรียนแล้วก็จะเกิดอะไรที่มัน negative กับการใช้ชีวิตในการเรียนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าการเรียนต้องมีความสุขแล้วก็รู้จักตัวเอง
อืม ค่ะ
ประเมินตัวเองได้รู้ว่าทำไมตัวเองมีความสุขนะคะอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้สำคัญค่ะคือเคยคิดอย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็เรามองดูแล้วถ้าลูกเราไม่มีความสุขเนี่ยเขาไม่เรียนรู้อะไรเลยจะป้อนอะไรเท่าไหร่ก็ไม่ได้
อืม อืม อื ม อืม
อาจารย์เองมีลูก2คนนะคะแล้วก็ทั้ง2คนแตกต่างกันค่อนข้างมากยังคิดในใจว่าโอ้โรงเรียนที่เหมาะกับเขาทั้ง2คนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคนละโรงเรียนกันเลยคนนึงเป็นแบืบนึงอีกคนนึงเป็นแบบนึงอาจารย์ก็คิดนะว่าเอ๊ะแล้วถ้าลูกเป็นอย่างนี้อ่ะพ่อแม่เราอยากจะให้อยู่ด้วยกันเนาะเป็นพ่อแม่
ค่ะ อ ม ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ใช่ๆ
เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยถึงจุดนึงพอเขาโตกว่านี้อีกนิดอาจารย์ก็คิดแล้วว่าลูกชายอาจารย์มีความสุขกับโรงเรียนอีกแบบนึงมันไม่เหมือนลูกสาวอาจารย์เลยเขาแตกต่างกันมากเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันนึงที่อาจารย์คิดว่าเราต้องหา
อืม
balance ที่ดีเพราะฉะนั้นต้องรู้จักลูกเราให้มากๆนะคะแล้วก็อย่าเอาตัวเองเป็นเป้าหมายให้เขาที่คือเราอยากเห็นเขาเป็นยังไงเนี่ยก็เข้าใจนะคะว่าในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเราไม่เคยเป็นหรือเราอยากจะเห็นตัวเองเป็นแล้วเราเป็นไม่ได้เห็นเพื่อนบางคนก็บอกว่าฉันเป็นไม่ได้ลูกฉันต้องเป็นได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืมคาดหวังที่ลูกอื
ซึ่งอันนี้ อันนี้อาจารย์ก็ไม่อยากจะสนับสนุนแนวคิดนี้นะคะ คือเขาอยากจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้เขาเป็น เราเพียงแต่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขานะคะ